เอาดินเข้าเฮียนพี่น้อง ที่กองอยู่หน้าบ้านนี่ เอาดินดันให้มันสูง มื้อนี้ช่างสันไทยบ่มา แล้วก็เหล็กก็บ่มา ก็เลยบ่ได้ บ่อันนั้น เพราะว่าตาหน่อยไปซื้อหน้าต่างมา ก็เลยให้น้องชายมาดันดินให้ ดันดินเข้า แล้วก็มาน้ำไว้ มื้อนี้ช่างก็เลยบ่ได้เฮ็ดหลังคา บ่ได้มุงหลังคาครับผม สิมื้ออื่นพุ้นละ มื้อนี้สันไทยบ่ทันมาครับผม สันไทย ก็เลยเอาดินเข้าก่อน ตาหน่อยไปซื้อหน้าต่างมา เพื่อให้เพิ่นสิใส่หน้าต่างก่อน มื้ออื่นเพิ่นก็สิใส่หน้าต่าง ก่อใส่หน้าต่างครับผม ซื้อหน้าต่างมาได้สี่บาน แต่ว่าข้างหน้าก็เหลือข้างหน้า ซื้อหน้าต่างมาเรียบร้อยครับผม มื้ออื่นเพิ่นยังสิก่อหน้าต่าง หน้าต่างมีเหล็กดัดพร้อม
มันเกี่ยวเขาแล้วมันเป็นปล่อยไฟใส่
มื้อนี้ช่างก็เลยหยุดเลย ช่างบ่มีงาน เหล็กบ่เข้า เหล็กกับ
เหล็กสันไทยบ่เข้า
สันไทย
ช่างอันเพิ่นบ่ทันได้มาส่ง แต่ว่าอันตาหน่อยไปซื้ออันนี้มาเนี่ยพี่น้อง
หน้าต่าง
จากหัวตะมาฮอด
กะเหลืออีกข้างหน้า
ย้ายข้างหน้า
มันบ่มี
มันบ่มี
บ่มีในแบบ
จ้ะ ต้องไปหาเบิ่งในอันในร้อยเอ็ดพุ้นละ
ครับ ก็เลยให้น้องดันดินให้ก่อนมื้อนี้
อันนี้ให้ดันดินให้ก่อน ช่างเพิ่นของบ่เข้า เพิ่นก็เลยเฮ็ดงานบ่ได้ ก็เลยถ่าของ เพราะว่าเมื่อวานนี้สั่งของเพิ่น เพิ่นบ่ทันได้มาส่ง
เมื่อวานก็ตีสันไทยหลังคา
สันไทยแล้วก็อันเหล็กมันขาดอยู่ 10 เซน
เฉพาะตัวเฮียน
จ้า เฉพาะตัวเฮียน
เหลือห้องครัว
เหลือห้องครัว เหลือ
ห้องครัว
เหลือห้องน้ำ
ลงเสาลงหยังก่อนจังสิดันดินกองนี้เข้าห้องครัวอีก ตอนนี้ดันแค่เข้าแค่ตัวเฮียนก่อน มื้ออื่นถ้าสันไทยมา มื้อนี้ก็สิได้มุง หรือสิได้มุงอยู่ดอกเนาะมื้ออื่น ฝั่งนี้เนาะป้านวลเนาะ ฝั่งห้องโถงสิได้มุงอยู่ดอก
แต่บ่แน่ เขาอาจสิมุงห้องเทื่อเดียวเลย
เจ้อ อาจสิเฮ็ดเหล็กให้มันแล้วเนาะ
แม่น เพราะว่าเหล็กมันยังตัดอยู่ข้างๆ คืออาจสิมุงพร้อมกันเลยก็อาจสิเป็นไปได้
เพิ่นอาจสิเฮ็ดหน้าต่างก่อนก็ได้มั้ง
อาจสิเฮ็ดหน้าต่างก่อน สิมุงคือจั่งใดมื้อนี้ล่ะ เพราะว่าเหล็กมันบ่ทันได้แล้วทั้งเทิง ยังขาดทั้งเทิง มากันถอยเด้อ เด้อ
เดี๋ยวจะได้สิพาเข้าไปเบิ่งครับผม ให้เพิ่นดันแล้วกัน โอเค เดี๋ยวจั่งเข้าไปเบิ่งนำกัน ว่ามันสูงขนาดไหน ก็ประมาณอิฐสองก้อนนี่นะเนาะ
อิฐข้างในสองก้อน
เออ
เพิ่นก่อขึ้นจากพื้น เอาดินเข้า หม่องมันอาจสิเป็นพักอยู่ดอก ข้างในนี่เพิ่นสิก่อเป็นสองก้อนทับกัน
แล้วเพิ่นก็สิก่อ ก่อเสมอกัน
ปรับพื้นหดน้ำซะก่อน
มาน้ำไว้
มาน้ำ
ให้มันแน่นๆ จั่งเทซีแพ็คบัดนี้
แม่น
เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่ามันสูงขนาดไหนเนาะ
เดี๋ยวบักจกไปเคลียร์ลง
เดี๋ยวบักจกไปเคลียร์ลง ไปเคลียร์นั่น นี่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็เอาดินเข้าแล้ว เดี๋ยวบักจกขุดให้มันเสมอ มันก็สูงอยู่เด้ ประมาณอิฐสองก้อนครับผม เดี๋ยวตาหน่อยสิเอาบักจกมาเคลียร์ครับผม บักจกเคลียร์ให้มันแน่นๆ แล้วก็สูบน้ำเข้าครับผม มาไว้ บางคนคิดว่าตาหน่อยเฮ็ดติดพื้นนะ บ่ติดครับผม ยกพื้นสูงขึ้นมา ก่ออิฐ อันนี้ก็สิขอบหน้าต่าง ขอบหน้าต่างพอดีครับผม ขอบหน้าต่าง สูง เดี๋ยวสิเอาบักจกมาเคลียร์ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าสันไทยบ่มา หรือเพิ่นเฮ็ดโครงเหล็กบ่แล้วก็สิได้เฮ็ดหน้าต่างก่อนนะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยสิหาบักจกมาเคลียร์ดินก่อน เอาดินเข้าแล้ววันนี้ โครงหลังคาเหลือเสริมเหล็กครับผมเหลือเสริมเหล็กนี่ เสริมเหล็กเป็นช่องน้อยๆนี่ เวลามุงสันไทย ยิ่งหลังคามันจังยึด แผ่นหลังคาดี ขอบหน้าต่างกับ พี่ละ สุดหัวตาหน่อย สูงอยู่ครับผม ก็คอยติดตามนะพี่น้องเนาะ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ บางคนอยากเมืองแบบเมืองหยังว่า เป็นทรงใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้กับวันที่ 6บ่6วัน มื้อนี้สร้าง ของบ่เข้า เลยได้หยุดครับผม บ่มีแนวเฮ็ดเลยมื้อนี้ สันไทยว่าสิมาส่งมื้อนี้ล่ะครับผมแต่ว่าจักสิมาจักโมงสร้างเพิ่นกะทามาแต่เช้า แล้วก็ เลยบ่ได้เฮ็ดเลยเพราะว่า ตาหน่อยไปเมือง หน้าต่าง โอเคนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอาดินเข้าครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นก็ สร้างมา เพราะว่าหน้าต่างมาแล้วก็สิ ได้ เร็วๆนี้ละพี่น้องเนาะ ก็เหลือ ดิน เหลือดินห้องครัว เหลือดินห้องครัว มุงแล้วก็จังสิเอาดินเขาคือจัง เฮียนใหญ่เนี่ยครับผม นะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผม
ข่อยไปเห็นของเจ้านี่เขาว่าเอาสร้างข่อยก็มานั่งมาเทศวะ หัวหลอกเลย
ไปกินมาว่าเป็นอันนั้นเป็นอันนี้อีกรอให้กูไปส่งอีกกูเอาผ้าเอาของน้ำมาช่วยแล้วก็แล้ว
รู้จังแล้วตายแล้วมันลงแดงนี่พ่อใหญ่ ถ้าใครกินแล้วมันสิเมื่อยออก